ปัญหาปลาหมอสีคางดำที่ระบาดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้ถูกยกระดับให้เป็นนโยบายเร่งด่วนนะครับเพราะว่าพบการระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆประมงจังหวัดกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดจึงเร่งหาวิธีการแก้ไขครับหนึ่งในแนวทางนั้นก็คือการจับแปรรูปเพื่อการบริโภค ชาวบ้านคลองท่าแร้งตำบลยกกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครลองให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเวียงแหลงไปจับปลาขึ้นมาครับเพื่อดูความหนาแน่นของปลาหมอสีคางดำพอดึงแหขึ้นมาได้ก็แทบจะมีแต่ปลาหมอสีคางดำจริงๆนะครับคุณผู้ชมและยังมีที่คลองสุนัขหอนอำเภอเมืองสมุทรสาครพบว่าทั้งสองคลองนี้มีปริมาณปลาหมอสีคางดำอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเพราะว่าปลาชนิดอื่นๆหรือว่าพวกสัตว์น้ำขนาดเล็กเนี่ยถูกปลาหมอสีคางดำล่ากินไปแทบหมดนะครับ นายกองเอกอาวุธวิเชียรฉายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมคณะสำนักงานเกษตรประมงและตัวแทนภาคเกษตรกรซึ่งร่วมสำรวจสถานการณ์การระบาดเปิดเผยว่าปัญหาปลาหมอสีคางดำเกิดมาประมาณสี่ปีแล้วและก็เริ่มระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันต้องแก้ไขเร่งด่วน ประชุมกันแล้วสรุปภาพรวมเป็นแนวทาง สองป สองบ คือปที่หนึ่งป้องกันครับแนะนำให้เกษตรกรคลองน้ำที่จะปล่อยลงบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆหรือว่าใช้กากชากำจัดสัตว์ที่ไม่ต้องการก่อนจะปล่อยสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงลงบ่อส่วนปที่สองคือปราบปรามทั้งการใช้คนจับนะครับแล้วก็การใช้สัตว์นักล่าจับปลาหมอสีคางดำก็คือจะปล่อยปลากระพงขาวลงในแหล่งน้ำสาธารณะเป็นการกำจัดโดยธรรมชาติขณะที่อีกสองแนวทางบที่หนึ่งคือการบริโภคบที่สองคือการบริหารจัดการจะรวมกลุ่มการจับปลาตั้งจุดรวบรวมขายปลาและการประชาสัมพันธ์
นั่นก็คือเรื่องของการแปรรูปซึ่งขณะนี้ก็ พี่น้องเกษตรกรก็ได้ดำเนินการอยู่บ้างแล้วพอสมควรนะครับเช่นการทำปลาแดดเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีมาตรการอื่นๆนะครับ เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น เช่นเอาไปขายโรงงานปลาป่นนะครับเอาไปขายโรงงานทำปลาร้าซึ่งขณะนี้ทางท่าน ประมงประมงจังหวัดนะครับได้ติดต่อผู้ประกอบการเช่นผู้ผลิตปลาร้าในภาคอีสานหลายๆจังหวัดให้มารับซื้อเพราะว่าราคายังไม่สูงนัก
ผลงานการแปรรูปมีตัวอย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบางพลีทำมาให้ลองชิมนะครับเป็นปลาหมอสีคางดำแบบหวานแล้วก็แบบเค็มขายราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านรองผู้ว่าชิมด้วยตัวเองแล้วบอกว่าอร่อยดีส่วนสิ่งที่เน้นย้ำเตือนนะครับก็คือปลาหมอสีคางดำจัดอยู่ในประเภทสัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานมีกฎหมายว่าห้ามปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะแล้วก็ห้ามเลี้ยงอย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าเป็นสัตว์นักล่าและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วครับ